Welcome to ห้องข่าวมอเตอร์เวย์รวดเร็วทุกข้อมูล ครบถ้วนทุกข่าวสาร ร่วมไปกับห้องข่าวมอเตอร์เวย์ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเส้นทางมอเตอร์เวย์เกี่ยวกับสภาพการจราจรบริเวณหน้าด่านเก็บเงิน สีเขียวหมายถึงการจราจรคล่องตัว สีเหลืองหมายถึงการจราจรหนาแน่น สีแดงหมายถึงการจราจรติดขัด การแจ้งเตือนเพื่อระมัดระวังในการใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ เช่น การแจ้งเตือนเมื่อมีการซ่อมถนน ฝนตก หรือยกสะพาน การแจ้งอุบัติเหตุบนเส้นทางมอเตอร์เวย์เพื่อให้ผู้ใช้ทางระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน สาระความรู้ต่างๆ หรือแม้กระทั่งข้อคิดดีๆ ก็มีให้ในห้องข่าวมอเตอร์เวย์นะคะ
귀요미 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 귀, 귀, 귀요미, 귀, 귀, 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 아 귀요.